เวลานี้เรามาประชุมกันสา,าราการ,รเรียนนี้ก็เพื่อที่จะฝึกกายฝึกใจให้สงบกายก็นั่งตรงตรงใจก็พยายามมีสติควบคุมไว้ไม่ให้ พุ่งไปข้างนอกถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้ตามธรรมดาแล้วพอตื่นนอนมามาคิดแล้วมันนึกถึงเรื่องอะไรมันก็คิดไปหาเรื่องนั้นเม้่แต่นอนหลับไปมันก็ฝันมันฝันไปเรงไหนมันคิดอ่ะ แต่มันไม,ม่มีสติเวลานอนอยู่นะเวลาตื่นอยู่มันก็จึงมีสติแต่สติที่ไม่ได้ฝึกฝนแล้วมันก็ชอบระลึกไปตามอารมณ์ภายนอกมันไม่ได้ระลึกอยู่ในอารมณ์ภายในเพราะ แต่ไหนแต่ไรมามันเคยส่งแต่จิตไปคิดแต่เรื่องภายนอกเรื่องภายในกายภายในจิตนี่มันไม่ค่อยน้อมเข้ามาคิดมันเป็นอย่างนั้น <c oughs> นี่เมื่อมีการภาวนาฝึกขนอบรมตนตามคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้มีโอปนายิโกให้น้อมสติสัมปชัญญะเข้ามาสู่กายสู่ใจนี้กายนั่งอยู่อย่างไรก็ให้รู้จิตในขณะนี้มันตั้งมั่นอยู่ ก็รู้มันตั้งไม่มั่นก็รู้ถ้ามันคิดจะพุ่งไปต่างๆ่านานาก็ควบคุมสะกดไว้เป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่สะกดมันไม่อยู่นะจิตเนี่ยเราจะทำอ่อนแอเท่าแท้อ่อนแอเท่าไรมันย่อมถูกกิเลสจูงไป ให้คิดพุ่งไปเรื่อยแหละอย่างนั้นเราจึงต้องทำสติให้เข้มแข็งตั้งความอดความทนลงให้เข้มแข็งอย่าให้โอนแอเมื่อไม่โอนแอแล้วมันก็เอาชนะกิเลสอย่างก,กลางนี้ได้ <c oughs> ความรักก็ครอบคงมจิตใจไม่ได้ ความชังความโกรธก็ครอบงามจิตไม่ได้แล้วทางร่างกายก็ไม่ง่วงเหงาหาวนอนเพราะว่าสติมันสกัดกั้นความง่วงเหงาหาวนอนไว้หมดและจิตก็ไม่พุ่งสัน้นไปในอารมณ์ต่างๆ ความสงสัยลังเลก็ไม่มีเมื่อจิตหยุดแล้วนะเมื่อจิตมันหยุดคิดหยุดนึกลงไปเช่นนี้มันก็ไม่สงสัยแหละเพราะวาความสงสัยของคนในส่วนมากเมื่อเวลาทำใจของตนลงไปแล้วมันสงบไม่ได้ มันเกิดความคิดนานาประการขึ้นมาแล้วมันจึงสงสัยว่าเหตุเห็นอย่างนี้ถูกหรือไม่นอรู้อย่างนี้ถูกต้องตามทํานองครองธรรมหรือไม่นอเมื่อมันเกิดความพุ่งสร้างขึ้นมาแล้วมันสงสัยไปทั่วมันเป็งนงั้นถ้าทำใจให้สงบเป็นหนึ่งลงไปแล้วมันไม่ค่อยสงสัยเลยวันนี้ มันหมดกังวลแล้วนี่เมื่อใจสงบลงจากอารมณ์ต่างๆภายนอกแล้วมันก็ไม่มีกังวลอะไรแบบนี้เหตุนั้นมันจึงไม่สงสัยคุณพระพุทธคุณประธรรมคุณประสงค์ก็อยู่ที่ใจสงบอยู่ในปัจจุบันนี่แหละบาปก็เป็นอันว่าละไปในขณะที่จิตสงบอยู่นี่นะ ไม่ได้คิดเรื่องที่เป็นบาปขึ้นมาแต่ว่ามันจะละหมดสิ้นไปจริงๆยังไม่ได้ก่อนบาปก็ดีเพราะมันเป็นแต่เพียงข่มไว้ไม่ใช่ถอนรากของบาปออกทั้งหมดสมาธินี่เป็นแต่ขั้นข่มกิเลสไว้เท่านั้นแหละ โน่นถึงขั้นปัญญาเนี่ยนะมันยังถอนรากเง้าของกิเลสออกได้บุญกุศลก็มีอยู่ที่ใจนี่เพราะว่าบุญเป็นของสงบเมื่อเกิดขึ้นในใจ ของผู้ใดแล้วก็ทำใจของผู้นั้นให้สงบระง,งับลงไม่ทะเยอะทะยานอยากได้อะไรต่ออะไรเนี่ยลักษณะของบุญเป็นอย่างนั้นตรงกันข้ามกับลักษณะของบาปเมื่อมันเกิดขึ้นในใจทำให้ใจอยากได้อะไรต่ออะไร ทำให้ใจนึกถึงเรื่องอดีตที่ล่งมาแล้วเช่นอย่างว่าเคยกโกรธใครมาเมื่อก็บชอบไปนึกถึงบุคคลที่ตนโกรธนั้นเอามาวิจารณ์วิจารณ์เท่าไร่จิตใจก็ยิ่งเศร้าหมองไปยิ่งฟุ้งซ่านไปความโกรธมันก็ยิ่งหนาแน่นขึ้น บางทีก็ไปนึกถึงบุคคลที่ตนรักใครพอใจอยู่ในอดีตตุน้นไปเอาเรื่องคนนั้นเอาภาพของคนนั้นมาเพ่งมาวิจารณก็วสวยตรงนั้นงามตรงนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พอวิตกอย่างนี้เท่าไรก็ออยิ่งรักมากขึ้นเท่านั้น อันนี้แหละบุคคลผู้ไม่รู้จักคมใจตัวเองอันนี้มันเป็นเรื่องอกุศลนะน,นี่นะไม่ใช่เป็นเรื่องบุญกุศลให้เข้าใจความปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปไม่มีจุดหมายปลายทางอันนี้มันก็เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นต้องมันเตือนตนเสมอถ้าใจมันพุ่งสร้างไปนั่นแหละตนกำลังสร้างบาปขึ้นในใจอันนี้มันต้องเตือนตนอย่างนั้นเราจะไปให้ความสงสัยลังเลครอบงำจิตใจโยถ้าผูใ้ใดสงสัยอะไรก็ดีจำไว้ให้แม่นๆแล้วก็ไปเรียนถามท่านผู้รู้ ท่านจะได้ชี้แจงแสดงให้ฟังจนหายข้อค้องใจต่างๆจิตใจมันก็รวมลงได้ถ้ามันยังไม่หายข้อขล้องใจมันก็รวมลงไม่ได้มันต้องคิดต้องวิจารณ์อยู่อย่างนั้นแหละนี่แหละ้าึกของความสงบนะ กิเลสเหล่านี้นะพากันเข้าใจเพราะนั้นเราต้องพยายามกำหนดลากกิเลสเหล่านี้นเรื่อยไปเวลาที่ไม่ได้นั่งสมาธิก็ตามมันเผลอๆมันเกิดขึ้นในใจเวลาใดก็กำหนดละเวลานั้นอย่าให้ใจมันยึดถือเอาไว้ ถ้าใจมันยึดถือเอาไว้แล้วมันก็กกีเลชชนิดนั้นให้มากขึ้นโดยลำดับทำให้จิตเดือดร้อนแล้ววะนี่นั่นเนี่ย <c oughs> การที่จิตใจมันจะสงบลงได้มันก็ต้องมากำหนดละอารมณ์ต่างๆหมู่นี้แหละไปเรื่อยๆ เงินเสียแต่ผู้ใดได้สำรวมจิตใจของตนมาตามปกติแล้วนิวรณธรรมเหล่านี้ก็ไม่ค่อยเกิดขึ้น mm. ผู้นั้นก็น,น้อมจิตลงสู่ความสงบได้ง่ายผู้ใดไม่สำรวมจิตแต่ก่อนนี้แล้วปล่อยให้นิวรครอบงำ นิวรณ์อย่างไดอย่างหนึ่งครอบงำเข้าไปเวลามานั่งสมที่ภาวนามันก็ต้องมารบกับนิวรณ์อันนั้นอยู่เรื่อยไปจนกลัวมันจะระงับลงจิตใจมันจึงจะรวมลงได้มันต้องอาศัยเวลาปะนี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเน่ย เวลาปกติเราไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาก็ให้มีสติควบคุมความคิดความนึกในจิตใจนั้นไว้อย่าให้มันคิดลอยๆไปโดยโดยไม่มีประโยชน์อะไรเมื่อมีเรื่องที่จะเป็นประโยชน์มีเรื่องที่ควรจะทำเกิดขึ้นเราจึงคอยคิดวินิจฉัยเรื่องนั้นๆ ให้มันรู้ถ้าไม่มีเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องคิดเดี๋ยต้องสะกดจิตต้องสํารวมจิตอย่าให้มันคิดลอยๆยไปถ้าปล่อยมันคิดลอยลอยไงนั้นมันย่ามใจในะวันนี้นะเมื่อมันนั่งสมาธิลงไปแนละ้วมันก็มักจะนึกคิดลอยลอยไปอย่างนั้นแหละความคิดก็ไม่รุนแรงอะไรหรอกแต่มันคิดไม่หยุดอ่ะ ดังนั้นจะต้องอาศัยสติเนี่ยสกัดกั้นความคิดต่างๆหมนี่อย่างใกล้คิดทีเดียวอะสติแปลว่าความระลึกได้ระลึกเข้ามาหาดวงจิตคือความรู้สึกเนี่ยความรู้สึกนี่แหละคือดวงจิตไม่ใช่อย่างอื่นได้ มันไม่มีรูปร่างสันฐานอะไรหรอกจิตเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นเครื่องหมายให้เข้าใจหรือว่าใจก็ว่าได้ใจได้แก่สภาพที่น้อมรับเอาอารมณ์ต่างๆเวลาเช่นรูปมากระทบในตา ใจก็น้อมรับอรูปนั้นไปเป็นอารมณ์ไปคิดไปปรุงแต่งขึ้นมาว่ารูปนั้นเป็นอย่างนั้นรูปนี้เป็นอย่างนี้ไอความคิดอย่างนี้ท่านเรียกว่าจิตคิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปท่านจึงเรียกว่าจิตเกิดจิตดับนั่นแหละในพระอภิธรรมนะ <c oughs> เพราะฉะนั้นเราจะไปถือเอาว่าจิตใจนี่เป็นตัวเป็นตนมีตัวมีตนม,มีเขามีเราไม่ได้โดยปรมัตทธ,ธรรมแล้วจิตนี่ก็ถือว่าแต่จิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปจิตตั้งแปลว่าความคิดนั่นแหละมันจะมีอะไรล่ะ ธรรมชาติที่รู้นั่นแหละคือธรรมชาติที่ท่านเรียกว่าอมตะเมื่อละกิเลสหมดสิ้นไปแล้วธรรมชาติเหล่านี้ก็เลยท่านบญญรรยติว่าอมตะแปลว่าธรรมที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแตง่งนั่นเอง ไม่มีอะไรที่จะปรุงแต่งให้มันเล่ล่นไปในสงสารไปหาที่เกิดในพบน้อยพบใจมันไม่มีท่านละมันหมดแล้วดังนั้นท่านจึงบัญญัติว่าอมตะธรรมจิตก็ไม่ว่าใจก็ไม่ว่าอะไรอะไรก็ไม่ว่าทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันไม่มีเหตุปัจจัยอะไรที่จะให้หลงไหลไปในสมมุติปัญญาต่างต่างเหล่านั้นดังนั้นให้พึ่งพากันสำเนียกดูให้เข้าใจธะมมตดธาตุนะธาตุที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนี่เราปฏิบัติ ภาวนาเจริญสมถะวิปัสนาก็เพื่อให้ปัญญาได้ยังเข้าไปถึงอมตะธาตุนั่นน่ะถึงธาตุที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนั่นนะอาศัยปัญญาแหละเป็นเครื่องสอดส่องมองดู จิตที่มันยึดถืออะไรไว้ก็รู้อย่างนี้นะมันไม่ยึดถืออะไรไว้ก็รู้อาศัยปัญญาทีเดียวเป็นเครื่องเพ่งพินิษด,ดูเมื่อรู้ว่าใจมันยึดเรื่องอะไรไว้ก็สอนใจให้กำหนดละมัน ขืนยึดเรื่องเหล่านี้ไว้มันเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะมันไม่เที่ยงนนเพราะมันไม่เที่ยงไปยึดไว้มันก็ไม่ตั้งมั่นอยู่ได้มันก็พาจิตนี้ให้วันไหวเล่ล่อนไปมาเพราะไปยึดของไม่เที่ยงไว้อารมณ์ต่างๆกิเลสต่างๆหมดนี้มันก็ลวนจะเป็นของไม่เที่ยงเท่านั้นแหละเหตุนั้นแหละ เมื่อกิเลสมันกำเริบขึ้นมามันยังทำใจให้ปวนปั่นวันไว้ไปมาใจที่ไม่รู้แจ้งนไม่รู้เท่ามันเป็นยางนั้นเพราะฉะนั้นให้พากันเพ่งพินิษเข้ามาภายในอย่าเพ่งออกไปข้างนอกให้มาพยายามกำหนดละกิเลสออกจากดวงใจเนี่ย การที่เราน้อมเราเพ่งสติเข้ามาภายในพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะเพราะว่ากิเลสมันหม,มักดองอยู่ในจนิตนี้ถ้าไม่เพ่งเข้าไปไม่คน้นไม่เพ่งจ้องแล้วมันก็ไม่เห็นมันเป็นอย่างนั้นเพราะมโมหาอาวิชามครอบงำอยู่ทำให้จิตมัวหมองมืดมน,นไป เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาทถ้าทำใจให้อ่อนแอแล้วมันก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้กิเลสตัณหามันก็ครอบงำจิตนี้ให้อ่อนแอเรื่อยไปถ้ากิเลสมันครอบงำจิตอยู่แล้วก่อนนึกว่าจะทำความดีเท่านั้นแหละกิเลสมันทำให้ใจอ่อนพับไป ทำให้เกิดความเกียดคล้านขึ้นมานี่แหละลักษณะของกิเลสนะมีแต่มันจะทำใจให้โอ,อนแอไปตามอำนาจของกิเลสทั้งนั้นเลยแต่ถ้าไปสะสมกิเลสไว้มากแล้วแต่ทำความชั่วนะมันกล้านะจิตปบบนี้นะนั่นแหละมันกล้าหานทำความชั่ว อ่อนแอในการที่จะทำความดีลักษณะของกิเลสบาปประธรรมมันเป็นอย่างนั้นกลงกันข้ามล,ลักษณะของบุญกุศลเมื่อมันเกิดขึ้นในใจของผู้ใดแล้วทำให้ใจของผู้นั้นเข้มแข็งขึ้นมากล้าหาญคิดอยากทำความดีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ลักษณะของบุญเมื่อมันเกิดขึ้นในใจมันดนใจให้ชอบแต่ความดียอยากแต่อยากจะทำแต่ความดีอยากจะทำข้อวัดปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยให้สังเกตดูจิตใจของตนมันเป็นอย่างไรบ้างนี่มันเป็นใจบุญหรือใจบาปกะต,ต้องพิสูจน์ด,ดู ด้วยตนเองก็รู้ตัวเองได้เมื่อรู้จักลักษณะของบุญของบาปแล้วนะถ้าถ้ารู้ว่าบาปยังครอบงำจิตใจตัวเองอยู่เพราะมันมีลักษณะที่บอกอย่างที่ว่ามานี่นน,ะนั่นนะ่ะเมื่อรู้อย่างนั้นก็จะได้กำหนดละบาปที่แบบนี้นะเมื่อรู้ตัวบาป มันก็ทําลายบาปได้เมื่อไม่รู้มันจนะมายู่ทําลายมันได้ยังไงอ,อ่ะนะเราต้องเพ่งพินิษเอาจนรูะนะ้เมื่อรู้นะแล้วล้วก็จะได้พยายามกําหนดละมันไปเรื่อยๆมันก็เบาไปเบาไปละครั้งเดียวมันไม่หมดหรอกต้องพยายามละไปเรื่อยๆลากิเลสนี่นะอย่าไปเข้าใจว่า ละครั้งเดียวแล้วมันหมดไปมันไม่เกิดมาอีกอันนั้นเป็นจำพวกอุคคติตันยูแปลว่าผู้ตัสรู้เร็วชั่วขณะจิตเดียวก็หลุดพ้นไปแล้วท่านเหล่านั้นนะแต่ดู้จะมีแต่ครั้งพระพุทธเจ้านู่นหละ เมื่อพระอ,องค์ปรินิพานมาแล้วนี่พระษาวกไม่ถึงอย่างนั้นหรอกต้องปฏิบัติไปอบรมอินทรีย์ให้แก่กล้าจึงสามารถที่จะละกิเลสให้ขาดจากสันดานได้ดังนั้นให้พึ่งพากัน เข้าใจในกระบวนจิตของตัวเองเสมอเสมอถ้าเราไม่น้อมไม่ทวนกระแสจิตเข้ามาภายในนี่นะมันจะไม่รู้จักกิริยามันจะไม่รู้จักกิริยาอาการของจิตนี้ ว่ามันแทรกแซงอยู่ด้วยกิเลสอย่างไรกิเลสมันแทรกแซงอยู่ในกิริยาอาการของกิตนี้อย่างไรมันไม่รู้ถ้าไม่ทวนกระแสะเข้ามาเพ่งอยู่ภายในนืงแบบนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจอุบายวิธีลากกิเลสดังที่แนะนำมานี่แหละเมื่อเรามาเพ่งอยู่ภายในนี่ เข้าไปจริงจังแล้วมันก็จะมองเห็นว่ากายนี่ก็สักว่าแต่กายเท่านั้นแหละไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเห็นแต่เป็นแต่เพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่เท่านั้นเองเวทนาที่จิตมันสเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ยู่อย่างนี้เพ่งดูจริงๆแล้วมันก็ไม่มีตัวตนอะไรที่จะให้จิตวันไว้ไปตามเมื่อมันเห็นแจ้งแล้วมันก็ไม่วันไว้แล้วเพราะว่าเวทนาจะเป็นสุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีอทุกขามาทุกขเวทนาก็ดีเมื่อเพ่งดูแล้วไม่มีตัวไม่มีรูปร่างอะไรดังนั้นจิต มันจึงไม่วันไว้ไปตามเมื่อมันเห็นแจ้งว่าไม่ไม่ไม่ไม,ไม,มีตัวโตนอะไรนะอย่างนี้แหละเอาจิตบ้นี้ได้แก่สภาพแห่งความคิดหรือความรู้อย่างที่ว่าเมื่อเพ่งดูจริงๆเก็เวลาก็ไม่ไม่ไม,มีรูปร่างอะไรเป็นแต่ธาตุรู้เท่านั้นเองอความคิดความนึกที่เกิดขึ้นกับจิต นั้นท่านเรียกว่าธรรมรมธรรมรมนี่ก็เพ่งดูจริงๆแล้วก็ไม่มีตัวไม่มีตนอะไรมีแต่เกิดขึ้นแล้วดับไปอยู่เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นให้เพ่งดูให้มันเกิดเป็นอนัตานุปัสสนาขึ้นมา นั่นแหละให้มันเห็นแจ้งว่าไม่ไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตนอยู่ในขันห้านี้เลยต้องเพียรพยายามเพ่งไม่เพ่งก็ไม่เห็นแจ้งบุคคลผู้อ่อนแอท้อแท้แล้วมันไม่มันเพ่งไม่ได้อันพอเพ่งไปหน่อยกิเลสผักดันเอา มันผจิตพลิกไปทางอื่นซะมันไม่จ้องอยู่ที่ตัวเองอย่างนี้นะเราต้องพยายามนะพยายามเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเพ่งเข้าไปอย่างเข้าไปถึงความรู้นู้นเพ่งอยู่ในความรู้อันนั้นจนมามันเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ตัวตนแล้วก็ปรงก็วางไว้ตามสาภาพอันนี้แหละเป็นอุบายถอนรากถอนโคนของกิเลสออกจาก,กจ,จิตใจโดยลำดับไปดังแสดงมา